สวัสดีครับผมช่างคูโบต้านครปฐมนะครับผมชื่อช่างสหริรักดีนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อช่างกันนะครับ วันนี้ผมได้มาบอกวิธีการบำรุงรักษาและการตรวจเช็คผานนะครับ ผานพวนกับผานบุกเบิกนะครับสองผานอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการบำรุงรักษาจะต้องบำรุงรักษาจุดไหนบ้างนะครับ จุดที่หนึ่งก็ ตัว อาร์ จี บี ตรงเต้าผานนะครับอ่ะก็กรณีที่ อาร์ จี บี ก็อัดก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ มีเต้าผานหน้าแล้วก็เต้าผานหลังนะครับเต้าผานหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผานลูกกลิ้งคัดท้ายนะครับตรงนี้ตรงนี้จะมีบูชอยู่นะครับ แล้วก็ ลูกกลิ้งคัดท้ายนะครับ ครับ จุด อาร์ จี บี ก็มีตามนี้นะครับอ่าแล้ววิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับ การดูว่าผานหลวมไม่หลวมนะครับอ่าก็กรณีที่ เราก็จับตรงนี้นะครับแล้วก็โยกหน้าถอยหลังนะครับถ้ามันหลวม นะครับกรณีถ้ามันหลวมนะครับมันก็มีสองกรณี มันจะมีกรณีหลวมกับลูกปืนแตกนะครับ วิธีการวิธีการตรวจเช็คนะครับถ้ากรณีที่มันหลวมเราได้ทำการปัด ไขฝาครอบตัวนี้ออกนะครับแล้วมันจะมีน็อต แล้วก็มีปีล็อกเอาปีล็อกออกแล้วไขน็อตเข้าไปนะครับให้ตึงแน่นนะครับแล้วก็มาโยกดูนะครับว่ามันแน่นหรือยังนะครับกรณีที่มันหลวมนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ลูกปืนแตกนะครับก็ต้องถอดออกมาทำการเปลี่ยน นะครับ ตัวตัวเช็คจุดที่สองนะครับก็ตรงนี้ ตรงนี้จะมีบูชอยู่นะครับ กรณีตัวเช็คนะครับ การตัวเช็คนะครับเราก็ทำการยกผานขึ้นนะครับแล้วก็โยกซ้ายฝาดูว่ามันหลวมไหม ครับ จุดหนึ่งก็คือจุด ลูกกลิ้งคัดท้ายนะครับจุดนี้จะมีลูกปืนอยู่นะครับอ่าการตัวเช็คก็คือ โยก ขึ้นโยกลงนะครับ ถ้ามันหลวมนะครับก็ปัดตั้งไปเช่นเดียวกันเปิดฝาตัวนี้ออก นะครับ อ่าแล้วก็ไขน็อตจี้เข้าไป นะครับ อ่าเรามาดูผาน บุกเบิกกันต่อเลยนะครับอ่าผานบุกเบิกนะครับก็มี จุดที่ต้องบำรุงรักษานะครับอ่า ก็มีจุด หัว อาร์ จี บี นะครับอ่าหัว อาร์ จี บี นะครับก็อัดก่อนใช้งานทุกครั้งเหมือนกัน นะครับ ทุกเต้าเลยนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็นี่ แล้วก็ อ่าครับผมก็ตามนี้นะครับอ่าแล้วกรณีที่ดูว่ามันหลวม หรือว่าลูกปืนแตกทำยังไงอ่าก็เหมือนกันเลยครับก็โยกอย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าลูกปืนแตกนะครับมันก็โยกได้กรณีที่มันถ้ามันหลวมมันก็โยกได้นะครับก็เราจะ อ่าถ้ากรณีที่ลูกปืนแตกนะครับเราหมุนอย่างนี้จะเกิดเสียงดังนะครับอ่า อ่าขัดตัวเกิดการขัดตัวนะครับหรือว่าหมุนไม่ไป นะครับ อ่าแล้วกรณีที่เอามาหลวมนะครับเราก็เปิดตัวนี้ได้เหมือนกัน เปิดตูดเต้าผานนะครับเปิดตูดเต้าผานปั๊บแล้วถอดปินออก นะครับถอดปินออกแล้วก็ไขน็อตจี้เข้าไปให้มันแน่น นะครับ ทุกเต้ามีเหมือนกันหมดนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ